ผมโชคดีที่ได้ลงเล่นให้แต่สโมสรใหญ่ๆผมรู้สึกภาคภูมิใจใน กราบสวัสดีครับทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iStadium Football Variety ช่องที่รวบรวมสาระกีฬาต่างๆไว้มากมายก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกผมด้วยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีหรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนช่องเราก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่ ไอเกมสเตเดียม แอท จีเมล ดอท คอม ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เก่งเกินวัยโรนัลโดยกจูดเบลลิงแฮมคล้ายตำนานเรอัลมาดริดโรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับศูนย์หน้าระดับตำนานของบราซิลออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าเขาชื่นชอบจูดเบลลิงแฮมกองกลางฟอร์มร้อนแรงของเรอัลมาดริดเป็นอย่างมากอีกทั้งกองกลางทีมชาติอังกฤษทำให้เขานึกถึงยอดแข้งอดีตทีมชาติฝรั่งเศส โรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับถูกเชิญให้ไปออกรายการของเมลสปอร์ตเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับผลงานในฤดูกาลนี้ของเรอัลมาดริดรวมไปถึงพัฒนาการของทีมหลังคลิยันเอ็มบัปเป้ซุปเปอร์สตาร์ชาวฝรั่งเศสอาจจะย้ายมาร่วมเล่นในถิ่นซานดิเอโกเบอร์นาเบลในฤดูกาลหน้า ถึงกระนั้นนะครับอดีตดาวเตะของเรอัลมาดริดก็ไม่วายยกย่องจูดเบลลิงแฮมดาวเตะค่าตัวหนึ่งร้อยสามล้านยูโรว่าเป็นผู้เล่นที่กำลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจนถึงตอนนี้ ผมชื่นชอบในแนวทางการเล่นของจูดเบลลิงแฮมนะวิธีการเล่นของเขาที่เรอัลมาดริดการทำประตูได้เกือบทุกนัดมันจึงทำให้ผมชอบที่จะได้ดูเขาเล่นเขามักจะขึ้นไปอยู่ข้างหน้าเสมอผมมีโอกาสได้ดูเกม สองถึงสาม นัดที่เบอร์นาบิลและดูจูดเบลลิงแฮมเล่นโดยคุณภาพของเขาเขาทำให้ผมประหลาดใจมากความเร็วในการวิ่งเข้าไปในทุกพื้นที่คุณจะได้เห็นเลยว่าเขาต้องการทำประตูอยู่ตลอดเวลาและด้วยศักยภาพของเขาเขาทำให้ผมนึกถึงซินดินซีดานจริงๆโรนัลโด อาร์ ไนน์ กล่าว ทั้งนี้นะครับจูดเบลลิงแฮมกลายมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของราชันชุดขาวไปแล้วตั้งแต่ซีซั่นแรกที่ย้ายมาโดยตอนนี้เขาทำไปแล้วสิบหกประตูกับสามแอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมดยี่สิบสองนัดในเวทีลาลิก้าสเปนพร้อมขึ้นนำเป็นดาวซัลโวของลีกอยู่ในณขณะนี้ อยากได้ก็จ่ายมาบาร์เซโลนาคิดหนักลิเวอร์พูลตั้งค่าหัวหลุยส์ดิอาซสูงลิบ เอลเฮรันโดนะครับสื่อของประเทศโคลัมเบียระบุลิเวอร์พูลบอกกับบาร์เซโลนาว่าหากอยากได้ตัวหลุยส์ดิอาซไปร่วมทัพก็ต้องยอมควักกระเป๋าราวหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านยูโรซึ่งในตอนนี้นั้นถือเป็นจำนวนเงินที่ทีมดังแห่งถิ่นคัมป์นูไม่น่าจะจ่ายไหว ลิเวอร์พูลนะครับยอดสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแจ้งกับบาร์เซโลนาว่าต้องยอมจ่ายเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านยูโรหรือราวๆประมาณ สี่ พันห้าร้อยหกสิบ ถึง ห้าพันห้าร้อยสิบ ล้านบาท หากอยากจะได้ตัวหลุยส์ดิอาซปีกของทีมไปร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ ตามรายงานข่าวของเอลเฮรันโด สื่อของประเทศโคลัมเบีย แม้ว่าในฤดูกาลนี้นะครับหลุยส์ดิอาซจะทำผลงานได้โดดเด่นในระดับหนึ่ง จนทำให้ทีมกำลังมีลุ้นได้แชมป์สี่รายการ แต่ดันมีกระแสข่าวลือออกมาว่าอนาคตของเขาในถิ่นแอนฟิลด์เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และมันก็มีรายงานว่าบาร์เซโลนาอยากได้ตัวเขาไปร่วมทัพ ทั้งนี้นะครับเอลเฮรันโดแฉว่าไม่นานมานี้โจลาปอต้าประธานบาร์เซโลนานัดพบกับตัวแทนของหลุยส์ดิอาซเพื่อคุยถึงความเป็นไปได้เกี่ยวกับดีลนี้ แต่ทางลาปอต้าก็ได้รับการแจ้งว่าลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวของนักเตะทีมชาติโคลัมเบียเอาไว้สูงมากๆ โดยหากพิจารณาตามสถานการณ์ปัจจุบันแล้วนั้น ทัพอซูกาน่าถือว่ามีโอกาสน้อยพอตัวที่จะได้หลุยส์ดิอาซไปเสริมแกร่ง เพราะทุกวันนี้พวกเขายังคงมีปัญหาเรื่องการเงินอย่างหนักจนไม่น่าจะทุ่มเงินตามที่หงแดงต้องการได้ เป๊ปว่ายังไง เจ้ากันเซโลรับอยากอยู่บาร์เซโลนาต่อ เจ้ากันเซโลนะครับแข่งยืมตัวจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมายอมรับว่าเขาอยากเล่นให้กับทัพบาร์เซโลนาต่อในฤดูกาลหน้า เจ้ากันเซโลนะครับย้ายมาร่วมทีมบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาและทำผลงานได้น่าพอใจให้กับทีมดังในแคว้นคาตาลันโดยยิงไปแล้วสองประตูพร้อมกับทำสามแอสซิสต์ถึงกระนั้นนะครับอนาคตของแบ็คขวาชาวโปรตุเกสยังคงไม่มีความแน่นอนเพราะทางด้านบาร์เซโลนายังคงมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับปัญหาด้านการเงินที่ทีมกำลังประสบปัญหาอยู่ในณขณะนี้ ผมโชคดีที่ได้ลงเล่นให้แต่สโมสรใหญ่ๆผมรู้สึกภาคภูมิใจในชีวิตการค้าแข้งของผมเพราะไม่เคยมีใครมอบอะไรให้ผมผมสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้โดยความเสียสละของตัวผมเองเจ้ากันเซโลนะครับกล่าวผ่านสื่อของประเทศอิตาลี ผมยังไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับอนาคตแต่ผมอยากอยู่ที่นี่ต่อนะผมโตมากับการดูแลของโรนัลดินโญ่สมัยค้าแข้งอยู่ที่บาร์เซโลนาเขาเป็นไอดอลของผมผมภูมิใจที่ได้สวมเสื้อแข่งตัวนี้และอีกอย่างไม่มีสโมสรไหนที่ผมสามารถไปได้เลยใช่ไหม ทั้งนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งค่าหัวของเจ้ากันเซโลเอาไว้สามสิบล้านยูโรหรือราวๆประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทแต่ตามรายงานของสื่อนะครับระบุว่าทัพบาร์เซโลนาพร้อมที่จะเจรจาต่อรองลงมาให้เหลือราวๆประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรเพื่อให้สามารถคว้าอดีตดาวเตะยูเวนตุสมาร่วมทัพได้แบบถาวร อวยไส้แตก ไคล์ วอลเกอร์ ยกไมเคิล โอลิเวอร์ ตัดสินเยี่ยม เชิดชู เป่าเก่งที่สุดในโลก ไคล์ วอลเกอร์ นะครับ ฟูลแบ็กจอมพลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ อวยชัยให้พร ไมเคิล โอลิเวอร์ ท่านเป่าชาวอังกฤษที่ตัดสินใจได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะจังหวะไม่ให้จุดโทษ ช่วงทดเวลาเจ็บ เกมเสมอลิเวอร์พูล เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ระบุไม่แปลกใจ ทำไมถึงได้การเชิดชูให้เป็นหนึ่งในกรรมการที่เก่งที่สุดในประเทศและในโลก ไคล์ วอลเกอร์ นะครับ แบ็คขวามากประสบการณ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ กล่าวชื่นชอบไมเคิล โอลิเวอร์ ผู้ตัดสินที่ตัดสินได้เฉียบขาด ไม่ให้จุดโทษกับลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทั้งสองทีมเสมอกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายนะครับ เกิดเหตุดราม่าขึ้น เมื่อเจเรมี่โดกู ยกเท้าสูง สกัดบอลในเขตโทษ แต่พลาดไปโดนหน้าอกของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ กระนั้นโอลิเวอร์ใจแข็งไม่เป่าให้เป็นจุดโทษ เช่นเดียวกับ วี เอ อาร์ ที่เห็นด้วยกับเขา และสุดท้ายจบเกมแบ่งแต้มกันไปอย่างสนุกสุดมัน คายวอลเกอร์นะครับยอมรับว่าจังหวะดังกล่าวต้องสรรเสริญไมเคิลโอลิเวอร์ที่ตัดสินได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ มุมมองของผมก็คือผู้ตัดสินกับ วี เอ อาร์ ต้องทำการตัดสินใจ ผมรู้สึกว่ากรรมการทำหน้าที่ได้ดีจริงๆ ผมรู้สึกว่าทันทีที่คุณมาเยือนที่แอนฟิลด์แฟนบอลพร้อมหนุนหลังพวกเขา ส่วนโอลิเวอร์สมาธิอาจจะแตกกระเจิงได้ แต่นั่นก็แสดงให้เห็นถึงประสบการณ์และตัวตนของเขา และนี่ก็คือเหตุผลที่เขาได้รับการพิจารณาว่าเป็นหนึ่งในผู้ตัดสินที่ดีที่สุดในประเทศและในโลก ไคล์ วอลเกอร์ระบุ ก่อนหน้านี้นะครับ ไคล์ วอลเกอร์ เคยให้สัมภาษณ์กับลีโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเกมเยือนถิ่นแอนฟิลด์ว่าถ้าเลือกได้อยากเห็นลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกมากกว่าอาร์เซนอล มันเป็นเรื่องยากที่จะตอบ แต่ผมไม่อยากให้อาร์เซนอลคว้าแชมป์เพราะว่าท็อตแนมผมคิดว่าพวกเขามีผู้ช่วยของเขาเป็นผู้จัดการทีม และยังมีซินเชนโกซึ่งผมคิดว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆ รวมทั้งกาบี้ แต่ผมให้เครดิตพวกเขาในตอนนี้ พวกเขาเป็นทีมที่ดีกว่า แต่ผมไม่อยากให้อาร์เซนอลได้แชมป์ คายวอลเกอร์ ซึ่งเคยเล่นให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ทีมคู่อริของอาร์เซนอลระบุ กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ หากในคลิปนี้มีการอ่านออกเสียงผิดพลาดประการใด ทางทีมงานต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ